ก็ถือว่าเป็น ช่วงโควิดกำลังระบาดเข้ามาใกล้นะครับ บ้านก็ถือว่าเป็น safe zone ที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนตอนนี้ นะครับ แล้วก็ ระแวกห่างจากนี้ไปประมาณ สองถึงสาม กิโลก็จะมี คนติดเชื้อนะครับ เป็นโควิดสายพันธุ์อินเดีย สอง ก็หนึ่งครอบครัวนะครับซึ่งมาจากไซต์งานที่กรุงเทพนะครับ เด็กนักเรียนก็มาติดทีนี้ก็มา เราอยู่ อยู่นากับอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็น safe zone ได้อย่างดีนะครับ safe zone ได้แน่นอน ว่าเราไม่รับแขกนะครับไม่ ช่วงนี้ก็ระมัดระวัง แม้แต่ ซื้อของก็ต้องพ่นสเปรย์นะครับ อาหารการกินทุกอย่าง เราป้องกัน นะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าใคร ติดบ้างนะครับ นี่ก็อยู่กันแค่นี้นะครับ อยู่กับ หมาสอง หมาหนึ่งตัวนะครับ คนหนึ่งคน อยู่แบบสบายๆด้านนี้ไก่ชนนะครับ ไก่ชน ครับ ซุ้มจอมทองนะครับเพาะพันธุ์ไก่ชน นี่ก็ออกชนนะครับ ช่วงนี้ติดโควิดก็อยู่นิ่งๆนะครับ โน้นจะเป็นสวนปาล์มนะครับสวนปาล์ม บนพื้นที่สิบไร่ ก็ ทำมาหากินไปนะครับ เป็นมรดกจากพ่อแม่ยกให้นะครับ มีปัญญาซื้อนะครับ นี่คือต้นไม้ที่กำลังเริ่มมาอยู่ที่สวนได้ปีหนึ่งก็เริ่มมีต้นไม้นะครับ กล้วย ที่เอามาขึ้น กระท่อมเริ่ม ครบปีนะครับ นี่ก็คือเป็นธรรมชาติหนึ่งปีพอดีนะครับ นี่คือหนึ่งปีนะครับหนึ่งปี ออกลูกพอดีนะครับ กล้วย พันธุ์พระเทศนะครับกล้วยน้ำว้า